ค่ะวันนี้นะคะ รีวิวกระเป๋าใบนี้นะคะ เป็นเหมือนกระเป๋าใส่เครื่องสำอางเลยใช่ไหมคะค่ะ มันคือกระเป๋าคล้องมือแบบนี้นะคะ แล้วก็สามารถใส่ของได้นะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะหยกเอาไว้ใส่เครื่องสำอางแต่จริงๆแล้วหยกก็ใช้ใส่ของออกไปข้างนอกเหมือนกันนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ สามารถถือคล้องมือแบบนี้ได้เลยนะคะ ใบนี้นะคะเป็นสี e-tube สีเทานะคะ สีสวยมากๆเลยนะคะสำหรับใบนี้อะไหล่เป็นสีทองนะคะอะไหล่เป็นสีทองแล้วก็มีสายคล้องมือด้วยนะคะ ตรงนี้ทำสายคล้องมือไว้ให้นะคะอะไหล่สีทองแบบนี้นะคะ จะบอกว่าหนังจระเข้นะคะสำหรับใบนี้นะคะ ไม่แพงเลยนะคะ เดี๋ยวจะมาสอนให้ดูกันด้วยค่ะ ใบนี้นะคะ เห็นหนังฝั่งนี้ใช่ไหมคะ หนังฝั่งนี้นะคะ เป็นท้องจระเข้นะคะ แบบนี้นะคะ เราเรียกว่าท้องบ้องนะคะ ของจระเข้นะคะ ส่วนฝั่งนี้ค่ะ คนละลายกันเห็นไหมคะ ตรงนี้นะคะเขาก็เรียกท้องเหมือนกันนะคะ แต่ตรงนี้นะคะ เป็นช่วงท้องหน้าอกของจระเข้นะคะ ช่วงด้านบนหน้าอกตรงนี้นะคะ ถ้าท้องตรงที่เป็นบ้องๆแบบนี้นะคะ มันจะอยู่ตรงกลางตรงนี้ที่มันเป็นบ้องสวยๆนะคะ ที่หยกเคยรีวิวไปหลายๆคลิปนะคะ ที่บอกเป็นบ้องสวยๆบ้องเท่า ๆกันนะคะ ก็คือช่วงกลางท้องตรงนี้นะคะ ฝั่งนี้นะคะเป็นช่วงหน้าอกค่ะ สำหรับใบนี้นะคะ ตรงนี้นะคะก็เป็นหน้าอกเหมือนกันนะคะ แต่เป็นหน้าอกด้านบนๆซึ่งติดตรงท้องบ้องออกมาเหมือนกันนะคะ ใบนี้นะคะ ใบนี้นะคะ ถ้าคุณเจอหนังแบบนี้นะคะ ราคาของกระเป๋านะคะ จะถูกลงนิดนึงนะคะ เนื่องจากว่าบ้องสองฝั่งของเขานะคะ จะไม่เหมือนกันนะคะ ก็ใช้หนังแบบว่าใช้หนังที่แบบเหลือจากการตัดกระเป๋าใบใหญ่นะคะ มาขึ้นกระเป๋าใบเล็กแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวมาดูงานด้านในกันสำหรับใบนี้นะคะ ใบนี้ต้องบอกว่าเป็นส่วนตัวของหยกที่เอาไว้ใช้เองนะคะ ใบนี้นะคะกำลังจะเอาไปใช้ค่ะ สีสวยมากนะคะ ด้านในใบนี้นะคะหยกใช้เป็นหนังกับแกะนะคะ เป็นหนังด้านอีกหนึ่งฝั่งของตัวที่เป็นหนังของเขานะคะอ่ะดูนะคะ ฝั่งหนึ่งนะคะหยกทำเอาไว้นะคะสำหรับเอาไว้ใส่ของแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีช่องซิปเลยนะคะสำหรับอันนี้เพราะว่าเวลาที่หยกล้วงไปอะค่ะ ก็กลัวเล็บมันจะพังเพราะว่าโดนซิปนะคะ ก็เลยทำเป็นช่องโล่งๆแบบนี้เลยนะคะ เอาไว้ใส่พวก ของมีค่านะคะสำหรับหยกเองนะคะ ก็ถ้าแบบนี้ใช้เองใบนี้ไม่ได้โชว์นะคะหยกก็เลยเลือกหนังแบบนี้นะคะ เอาเศษหนังหรือว่าต้องบอกว่ามันก็ไม่ได้เป็นเศษหนังนะ มันเป็นหนังชิ้นอะเอามาตัดแต่ราคากระเป๋าที่เป็นหนังแบบนี้นะคะ ก็จะราคาถูกลงนะคะ กว่าหนังที่เขาคัดเป็นบ้องๆนะคะ มาตัดเลยนะคะ สำหรับใบนี้นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็ถามรายละเอียดมาได้นะคะ ขึ้นงานใหม่ให้ได้นะคะ หรือชอบใบนี้อยากรับใบนี้เลยนะคะ ก็ได้เหมือนกันค่ะ ชอบดูคลิปรีวิวกระเป๋าของหยกแบบนี้นะคะ ก็กดเพิ่มเพื่อนไว้นะคะ แล้วก็ฝากติดตามไปด้วยค่ะ ชอบคลิปฝากกดหัวใจให้ด้วยนะคะ คอมเมนต์มาคุยกันได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ